แรงไม่ถึงนะครับอันนี้ต้องใช้เท้าเหยียบนะครับ เท้าเรานี่แหละครับเหยียบไปเลย ถ้างั้นไม่ได้เล่นครับวันนี้ กำลังไม่รู้เป็นร่างแล้วนะครับ อ่างนี้เป็นอ่างยี่ห้ออินเทคนะครับ ขนาด 1.47 เมตรครับคูณ 33 ครับสูง 33 ครับกว้างเมตร 47 เซนนะครับ หรือว่า 58 นิ้วนะครับกว้างแล้วก็สูง 13 นิ้วนะครับ ก็จะได้เล่นก็เหงื่อออกกันครับ ชั้น 3นะครับวันนี้ชั้น 3 ใหญ่ซะด้วย น่าจะอีกนานอยู่ครับ โอ้ เมื่อย เมื่อยนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ของเล่นมื้อนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นครับ นี่แหละครับอันซื้อมาครับ ก็จะได้เรียนพี่น้องเอ้ย แนะนำพี่น้อง ซื้อสุดเป่าลมซื้อแบบไฟฟ้านะครับเสียบเอาครับเลียวครับอย่าซื้อแบบปั๊มแบบเอาใจมันครับ ซื้อมาแล้วครับจะไม่รู้ซึ้งครับพี่น้อง กดสิได้เรียนครับเหงื่อแตกเหงื่อย่อยเบิดครับคือได้ลงน้ำ บ่อยากสิบอกเลยครับว่าจะผ่านหลาย อาเที่ยงครับ จะตินกระถาเล่นน้ำนะครับเพราะว่าปั๊มอ่างก็เลียวครับน้อง โอ้ย สู้ชีวิตครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้กว่าเก่าแล้วครับพี่น้อง มาจากนี่ครับใกล้แล้วครับ ปั๊มลม ปั๊มนี่พอดีใส่ได้มื้อนี้ครับพังครับเบิ่งทรงเลย ปั๊มตีนนี่ครับ เอาไว้ได้มันเหลียวครับคือพังครับตอนนี้อย่ามันพังกลางอากาศ พังกลางอากาศนี่เศร้าเลยครับพี่น้องเศร้าเลยบ่ได้เรียน อ๋อเห็นบ่ล่ะพี่น้อง เอา ขอขนาดนี้ครับ เอา ตรวจ ไลฟ์สดนี่เลี้ยวเนี่ยครับพี่น้อง เลี้ยวแฮง <laughs> สูบกันให้มันจ๋าๆ เลยครับ เบื้องหลังเป็นจังซี่ครับพี่น้อง เบื้องหลัง เบื้องหลังก่อนสิเป็นอ่างครับ เป็นแนวนี้แหละครับ บอกว่าอย่ามากวน บัดนี้ต้องมีจังหวะนะครับพี่น้อง ย้อนใส่พร้อมครับพี่น้อง ย้อนยามปั๊มครับ ย้อนใส่นำครับ จั่งบ่เมื่อยครับ แหม ย้อนใส่นำครับ เออ
มันเข้าได้เบิดคู่ฮู
มีสามฮูเด้ สามชั้นเด้
โอ้ ชั้นละฮู
แม่น มาต่อครับพี่น้อง ชั้นสุดท้ายครับพี่น้อง ชั้นสุดท้าย ย้อนใส่นำครับ ย้อนใส่คือเก่าครับพี่น้อง มันเป็นสเต็ปพี่น้อง สเต็ปย้อน <laughs> นี่ครับ อ่างครับ อ่าง ยี่ห้ออินเทคพี่น้อง ราคา 300-400 ครับ ซื้อมาเล่นได้กับลูกกับหลานครับพี่น้อง ราคาบ่แรงครับ จับต้องได้ครับมื้อนี้ ขายข้างทางบ่รู้ครับ ขายข้างทางอาจจะแพงกว่านี้มั้งครับพี่น้อง บ่าวแจ็คก็บ่เคยถามครับ ขายในข้างทางครับ ยามเฮาเมือบ้านครับ เห็นเต็มสองทางกัน บ่รู้ราคาครับ บ่กล้าถามครับ ย้านไปถามแล้วมันเจ็บพี่น้อง โอ้ ระเบิด คอหลุดพี่น้อง <laughs> โอ้ย จะแม่นเลี้ยวครับ คลิปนี้เนาะ เอ้า หลุดอีกแล้ว เลี้ยวแรงบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เอา ต่อครับ ต่อ โอ้ เอา พอดีครับพี่น้อง เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวครับ เลี้ยว เลี้ยว เดี๋ยวปั๊มครับ เบื้องหลังครับ ปั๊มนี่ครับ อันนี้เป็นปั๊มมือครับพี่น้อง ให้แนะนำก็ซื้อแบบไฟฟ้าพี่น้อง อย่าซื้อแบบปั๊มมือครับ ตอนแรกก็ใช้มือปั๊มครับ หลังๆมาใช้ตีนปั๊มครับ เกือบเป็นบ่แล้วพี่น้อง มาครับ มาต่ออยู่แต่ว่าเป็นสวิมโบ๊ทครับพี่น้อง เป็นห่วงยางจัสตินครับพี่น้อง ต่อครับ ต่อ ราคาเดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปตัดก่อนนะครับพี่น้อง บ่าวจักจำราคาบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวอยู่ใส่ราคาเนี่ยให้ลงในคลิปเต็มเลยครับพี่น้อง จำบ่ได้คือกัน ต่อครับ ห่วงยางอ้วนครับ เอา เอาหลุดอีกแล้ว โอ้ย บ่าวจักเหยียบแฮงครับพี่น้อง บ่าวจักเหยียบแฮงหมด สายลมมันหลุด นี่ครับ นี่เป็นสวิมโบทพี่น้องครับเนี่ยครับสูงประมาณนี้ครับพี่น้องสวิมโบทครับพี่น้อง เป่าลมเดี๋ยวประมาณนี้ครับใหญ่เติบพี่น้อง เนี่ยมีหูสองหูครับพี่น้องเอาขาสุบลงครับพี่น้องลอยครับ นี่มาพร้อมกับอ่างนี่ครับ อ่างยี่ห้ออินเทคพี่น้อง กว้าง 1.47 เมตรครับพี่น้องแล้วก็สูง 33 เซนครับหัวน้ำเนี่ยพอดีครับท่วมครับท่วมเอวเล็กน้อยพอดีครับพี่น้องพอดีเรียนครับพี่น้องหรือว่าอันชิ้นแรกเป็นนิ้ว58นิ้วครับกว้าง58นิ้วสูง13นิ้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาจะเอาน้ำลงสู่กันครับพี่น้องขอปรับมุมกล้องไปด้วยครับ มุมนี้บ่ได้พี่น้องใหญ่ใหญ่หมองแป๊บนึงครับ ใหญ่ใหญ่มุมครับใหญ่มุม ว้าวใหญ่ทางไหนพี่น้อง ใหญ่ดีเด้อ ขออนุญาตเอาเดียวเลยครับพี่น้องปั๊มลมมาได้ใส่ครับออกก่อนครับ เปิดประโยชน์แล้วครับ เดี๋ยวทองยามอ้วนครับพี่น้อง ครับ ยี่ห้อครับยี่ห้อพี่น้องมาเห็น ถึงเวลามันปล่อยน้ำครับผมครับปล่อยน้ำครับ ล้างแค่ข้าวด้วยครับพี่น้อง ล้างพลาสติกออกไปครับ ล้างน้ำมันก่อน โอ้ลงในเบิร์ดเพื่อนพี่น้องตัวนี้ ลงในเบิร์ดเพื่อนครับเดี๋ยวในเบิร์ดเพื่อนเลย สบายสบายครับคือ โอ้ เบื้องใหม่เป็นตัวเลือกพี่น้องอันนี้เห็นขายใน TikTok พี่น้องเป็นอ่างกลมพี่น้อง ขนาดที่ปิงใหญ่แห้งพี่น้อง เล่นได้เบิดเพื่อนพี่น้อง สบายสบายครับ อันนี้ แกะกล่องรีวิวสู่พี่น้องรับชมครับเพื่อเป็นทางเลือกครับ เพื่อสนใจซื้อให้ลูกให้หลานเล่นครับพี่น้อง สบายสบายรุ่นนี้สบายสบาย เล่นได้ฮัดพ่อฮัดแม่มันหมดครับพี่น้องบ่ต้องยานครับรุ่นนี้ ลูกเล่นได้สบายครับลงได้ฮัดพ่อฮัดแม่มันครับ สบายสบาย มือบางๆครับ เด็กหนักก็ลูกพี่น้อง ม้วนคุบครับพี่น้อง พร้อมไป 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 แกะ แกะเครื่องออก แกะเลย มาแล้วครับพี่น้อง ตัวแสดงครับพี่น้อง สถานะตอนนี้ขี้แตกครับพี่น้อง ต้องไปล้างขี้ครับพี่น้อง บ่ได้ครับ ลงบ่ได้ครับ ล้างขี้ลงแป๊บนึงครับพี่น้อง โอ้ ล้างขี้ก่อน ลงอ่างบ่ได้ครับ ขี้แตก แปลว่าขี้ครับพี่ โอ้ย เอาลงน้ำบ่ได้ ขี้แตกครับพี่น้อง เอ้า
เอา
แง่งเบิด
หันก้นทั้งก้นค่ะ
เอ้า บ่ครับ หันขี่โจ้ เอา ตกที่หลัง เออ เออ
สุดความเกี่ยวกันก่อน
เออ
อาบมันจะหลุด
โอ้ย ถึงหน้า หน้าอ้วน มาลงไป ล้างก่อนมาเลย ฮะ ล้างแล้วครับพี่น้องนะ แม่ลงอยู่แม่มัน ฮะ มันจับห่วงยางเนี่ยนะ ท่านไหนเลย
ต้องอยู่ เใส่ชุด
ปลี่ยนชุดกัน ฮะ
ต้องใส่ชุด
มา เหมือนไหม เอา
ได้เล่นน้ำไปบัดนี้
ครับผม เออ พอดีครับพี่น้อง เนี่ย มีพนักพิงบ่องหมดน่ะ ฮะ จับมันไปตัว เฮ้ย พ่อ
ไปห้องยา
โอ้ ถืกใจหลาย เฮ้ย มันกันน่ะ เพิ่นน่ะ ไปได้ห้องเย็นมาห้อง
อันยาอาบน้ำ
เย็นมาห้อง เย็นมาฮะ
อันยาอาบน้ำ
โอ้โห เศร้าบ่ทัน บ่เฉียบเลย
น้ำมันตรงไหลไปเลยบ่
เปิดใส่อยู่ดี บอกแบบเอาจักเท่าไหร่ สองชั้นบ่
เอาหลายๆ นั่นแหละ มันจึงห่วงยาง
ห่วงยางบ่ฟู เออ เฮ้ย ถ่ายน้ำกันเนาะพี่เฮาเนาะ ถ่ายน้ำกันเนาะเฮาเนาะ เออ อันนี้ก็สิเป็นอ่างครับพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> โซ่ยี่ห้อใหม่พี่น้อง มีอ่างเป่าลมครับพี่น้อง อ่างเป่าลมสงกรานต์วินเทจครับพี่น้อง ขนาด 1.47 เมตร คูณ 33 สูง 33 เป็นอ่างกลมขายในติ๊กต็อกพี่น้อง ขนาดใหญ่ เบิ่งเอาพี่น้อง ใหญ่ส่ำใดครับ ลงในเบิดเฮือนพี่น้อง อันนี้พอมันลงแล้วยังเหลือบักหลายครับพี่น้อง มาพร้อมกับนี่ครับ ชุดนี้ครับ สวิมบอร์ดพี่น้อง อันนี้มีขายในติ๊กต็อกเลยพี่น้อง แต่สิมีสองสีเลย นอกจากเลือกสีแดงหรือสีชมพูนะครับ สีชมพู เออ สีชมพู เปื่อยนะครับ สติกเกอร์เปื่อยแล้ว ไปหาซื้อเลยตามติ๊กต็อกเป็นช่องทาง ช้อปปี้ ลาซาด้าครับ มีขายทุกช่องทางครับ ผู้ใดได้ราคาไลฟ์สดได้ถืกแน่พี่น้อง อันนี้ก็จะกระจอกเอาไลฟ์สดเลยพี่น้อง
น้ำลายหยดอะ
ฮะ น้ำลายเหรอ โอ้ย น้ำลายออกแล้วครับ อันนี้ก็ แย่ โอ้ย มันเลย เอาไปเล่นกับลูกกับเต้าพี่น้อง เล่นกับลูกกับหลานพี่น้องได้ครับ ง่ายสะใจครับ ลงได้สามคนครับพี่น้อง สบายสบายครับพี่น้อง วันหยุดบ่มีเวียกแบบนี้นะครับ พาลูกพาเต้าลงน้ำพี่น้อง โอ้ย เนาะ เนาะ แม่นบ่ล่ะ เอ้า ฮะ แม่นบ่ ผมไม่รู้เรื่องครับ ผมไม่รู้เรื่อง ผมมองอย่างเดียวอะ ใช่ไหม ผมไม่รู้เรื่องใช่ไหม เย็นมั้งเย็นมั้ย เย็นไหมครับเย็นไหม เอาพี่น้องกัน หำมันคืองัดหูครับ หำงัดหูครับพี่น้อง หูขาพอดีเลยที่ไหนห้อง จุกหำพอดีฮะ
มันสองหน่อย
เอียนเขาเอียนเอียนจังไงเอียนเอียนเอียนมาเนี่ย บ่เอียนบ่ เอียนบ่เอียนเอียนเอียน
ต้องรุ่นนั่งเป็นไม่สิตกน้ำแปะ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 เป็น
ขาต้องการปีนาหมดแล้วเองปีนี้วัดไหนไหน
อันนี้มันตกน้ำมันเป็น
มาครับมา
แล้วจะตีนขีดน่ะ
นั่งเป็นไม่ได้ตีน้ำแปะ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 
ทีนี้ก็พ่นน้ำลายไปก่อนเท่าไหร่เนาะ บ่ พ่นน้ำลายไปก่อนบ่เฮา พ่นน้ำลายไปก่อน เอาขี่เรือขี่เรือขี่เรือได้บ่เนี่ยว่าได้ ขี่เรือได้บ่ จับจับ จับจับพวงมาลัยเฮาจับพวงมาลัยเออพวงมาลัย เออจับพวงมาลัยเออนั่นแหละหัวเสียบ
หัวอยู่
หัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่มก่อน เนี่ยมาอีเมียเหรออีเมีย อีเมียคือว่าลงน้ำโอ้ยอีเมียคือว่าลงน้ำครับเป็นบ่ อีเมียคือว่าลงน้ำครับ อีเมียว่าลงน้ำ ส่วนหาอีเมียอยู่ นั่นเหมือนเนาะ เอาหัวเฉียบเฮ้ยอ้วนหัวเฉียบ โอ้ย เดี๋ยวมากันนะอ้วน ขาลงเบิดลงเบิดขาเลยวะ อีกรอบนึงพี่น้องอ่ะอีกรอบนึงครับ อันนี้เป็นอ่างเป่าลมเล่นสงกรานต์พี่น้องอ่างเป่าลมอ่างน้ำเป่าลมเล่นสงกรานต์พี่น้องกับยี่ห้ออีเทคครับ ความใหญ่พี่น้องกว้าง 1.47 เมตรครับ สูง 33 เซนพี่น้องราคา200ไปปลาย300ไปปลาย400ต้นๆครับเหลือแต่ช่วงในต้นพี่น้องท่านใดหาได้ราคาใดครับบ่ว่ากันพี่น้องได้เบิดครับซื้อมาได้เย็น เย็นดีมีความสุขต้องหลายกันดีไปครับพี่น้องมากครับนี่ครับชุดนี้ครับ ชุดนี้ครับสวิมบอร์ดพี่น้องอันนี้ครับราคาหลักร้อยนี่ครับร้อยต้นๆเนี่ย นี่ฮะซื้อมาเรียนเลยครับพี่น้องนี่ เราแจกมาแกงครับใหญ่ครับใหญ่เรือๆครับพี่น้องมาครับมา ฮะ เมียเพิ่นจะเรียนน้ำเหรอพี่น้อง ทั้งวันเนาะ
พอละมั้ง
ฮะ
พอละมั้ง
เดี๋ยวเอามันขึ้นมา
อะไร
เอาบ่ พี่น้องครับ เมียบ้านมันจะลงเหรอครับไล่สดมากาลงแล้วครับถ้าเมียครับไว้พ่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ปิดตลาดปิดไล่สดไปเมีย เมียมันจะเรียนแล้ว
ปิดมึงเด้
ฮะ
ปิดมึงเด้
กดมุมบนขวา TikTok นะกำใจกำใจโมเมนต์
นี่
เออกากบาทอ่ะแมนกดตกลง
มึงนี่เด้
กดตกลงน้ำเงิน กดเครื่องไม้ปิดด้วยเครื่องไง